สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดครับ บ้านเกิดอยู่จังหวัดมหาสารคามนี่ครับ น้องปลูกไปแปลงเกษตร ปลูกให้พ่อได้กินครับ เดี๋ยวกินกับขาย มาชมบรรยากาศครับ ตอนแรงๆจักหน่อย นี่ป่ากล้วยพ่อแม่เพิ่นปลูกไว้พ่อได้กินได้ใส่อยู่แล้วครับเดี๋ยวปลาไผ่ปลาไผ่อุดมสมบูรณ์ครับ สารคามนะครับ มาชมสวนของผู้เฒ่า พาชมสวนชมบรรยากาศ ชมสวนบรรยากาศ สวนบรรยากาศหน้า วิถีพื้นบ้านครับนี่เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลา แล้วก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ นี่ครับ ผลไม้ก็ผักมี่ธรรมชาติบักม่วงนี่เขียวเสวยม่วงแก้วม่วงใหญ่บ้านเฮาก็มีนะครับพาชมกับบรรยากาศอุดมสมบูรณ์ มีน้ำนะครับ ผสมผสาน เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ชมคอกไก่
ไอ้เรื่องมันก็ยังมาตีลูกนี้ตัวแม่ตัวแม่ตัว
นะครับ เป็ดหน่อย มีเป็ดหน่อยพร้อมขังไว้กันบ่ขังอีกากิน
ตัวแม่นี่หว่า
เด็กหน่อยกำลังดื้อกำลังมึน
ห่วย
เปลี่ยนบรรยากาศครับผักตบชวาเอาขึ้นมาไงแล้วนี่ครับเห็ดปุ๋ย ปุ๋ยหมักผักตบชวา บรรยากาศร่มรื่นดีครับ อากาศเย็นๆมีต้นพร้าวปลูกไว้โดนแล้วละได้กินหลายรุ่นแล้ว บรรยากาศทุ่งนาครับ ทำเห็ดเขาหน้าปัง วิวสวยครับ วิวสวย เบื้องหน้า น้ำนี่อุดมสมบูรณ์ครับ นะครับ ไกลๆพุ่นคลองน้ำนะครับบ่แม่น สะพานเด้เป็นคลองน้ำ ส่งน้ำมา น้ำมาจากเขื่อนอุบลรัตน์หมดแล้วครับ ธรรมชาติ นี่เขานับปัง เริ่มสิถอกแล้ว สอดมาเนี่ย บ่เกินเดือนหน้าครับได้เกี่ยว เฮ็ดเขานาปังหน้าปีแล้วก็เฮ็ดนาปังต่อ ชมบรรยากาศบ้านๆของเฮา มาเยี่ยมสงกรานต์ครับมาส่งดู ผู้เฒ่า ส่งดูพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่า ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ตามประเพณีนะครับต้องกลับมา สงกรานต์ทุกปี ปีใหม่สงกรานต์ครับกลับมา อ่ามีน้ำน้ำสิไหลตลอดครับ ชมบรรยากาศ สดชื่นจักหน้อยครับเนี่ยคลองน้ำ เขาเอิ่นคลองลอยนะครับเฮ็ดขึ้นสูงๆมันจึงสิข้าม น้ำส่งไปไกลได้ คันบ่เฮ็ดขึ้นสูงน้ำก็สิลงมาแต่อยู่นี่ล่ะ มาจากเขื่อนอุบลรัตน์ บรรยากาศยามแลงๆ นี่ครับ น้ำบ่อึดดอกครับน้ำอยู่นี่ บ่แรงครับบ่แรง พี่ใดฝนดีน้ำหลายก็ได้เฮ็ดนาปัง แต่ราคาข้าวนี่ก็ บ่ดีปานใดหรอกก็เฮ็ดไปซื่อๆ ใครก็ปล่อยที่ถิ่มปล่อยให้น้ำไหลผ่านซื่อๆ นี่พอได้ ค่าปุ๋ยขึ้นบ่ ได้ยินข่าวว่าสอบละพันกว่าบาทแล้วตอนนี้ นี่ครับคลองน้ำ บรรยากาศ จาก อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม มาชมบรรยากาศยามแลง วิวบ่มีหยังหลายดอกครับก็คันขึ้นไปเทิงคลองนั่นก็สิแนมเห็นไกลอยู่ แต่ว่าบ่พาขึ้นไปดอกครับน้ำมันหลาย อันตราย ทุ่งนา ช่วงนี้เขา พ่วมสอดครับคันมาช่วง มีนกบินธรรมชาติบำบัดนะครับจังซี่ บรรยากาศ มาช่วงเขาถอกเขาเหลืองน่ะมันสิงามครับ เป็นวิวเป็นหม้องท่องเที่ยวได้พุ่นละ ครับ หม่องพุ่นกับสวนไผ่ สวนกล้วยปลูกบักพร้าว บรรยากาศ นี่ก็เป็นเห็ดท่อส่งน้ำท่อ ดูดน้ำลงไปใส่ในนา ไม่ได้เสียน้ำมันหรอกครับ ดูดเอาเลย เพราะว่าน้ำมันอยู่สูงกว่าหน้าหลาย กองเอาคือกาลักน้ำนี่ ครับ บรรยากาศ นี่ครับสูงบ่คลองน้ำ สูงประมาณตึก สองชั้น แต่ว่าน้ำนี่ส่งไปไกลอยู่ครับน้ำมาจากเขื่อน บรรยากาศ ชมวิวทิวทัศน์สวยๆ แนมไปกระทงหน้า เด็กหน่อยขี่จักรยานเล่นอยู่ เถียงหน้า กันเป็นสมัยเก่านี่ ซ้ำนี่เพิ่นท่านได้กลับแล้วครับ สามเขาดำหน้า สมมือนี่เฮ็ดสำบายจักหน่อย รถปั่นว่านเอารถ พอได้มา ตกกา ดำหน้าคือสมัยตะกี้แล้วครับ มือปั่นว่านเลยว่านตมก็ได้ บรรยากาศยามแลงจังหวัดมหาสารคาม สุดลูกหูลูกตาครับ เจ็ดหน้าปังน้ำไปหอดตลอดเลย คันราคาเขาดีนี่ ผมว่านี่ สิได้หลายเติบอยู่ครับ แต่ช่วงนี้ราคาเขาบ่ดี เฮ็ดต่างว่าได้เฮ็ดประจำซื่อๆ แล้วนี่เพิ่นก็สิ ไถกบเฟี้ยง ไถกบฟางแล้วก็เฮ็ดหน้าปังหน้าปีต่อเลยครับหน้าปังแล้วแล้ว หน้าปังแล้วก็ไถกบแล้วก็เฮ็ดหน้าปี เฮ็ดไปจังซี่แหละครับเดี๋ยวก็หน้าปีเดี๋ยวก็หน้าปัง แนวเสริมกับปลูกผัก ปลูก ต้นไม้ปลูกมีผลไม้ เอาซ้ำนี้ก่อนครับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปส่งให้เบิ่งอีก